ได้รับทุนสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เสนอ โครงการสร้างสื่อปลอดภัยสำหรับการเรียนรู้สู่อาชีพทางด้านดนตรีไทยให้กับผู้พิการทางสายตา โน้ตเพลงการบรรเลงขิม เพลงลาวเสี่ยงเทียน โดยคุณครูอัญญาแสงเทียน อาจารย์สอนเครื่องสายไทย สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ และโรงเรียนสอนดนตรีเอื้อมอารี ก่อนที่เราจะไปร้องโน้ตพร้อมๆกัน เรามาฟังประวัติเพลงกันก่อนนะคะ เพลงลาวเสี่ยงเทียน อัตราสองชั้น ประเภทหน้าทับลาว เทียบเท่าหน้าทับสองไม้ มีท่อนเดียว หลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลปะบรรเลง ได้นำมาแต่งขยายเป็นอัตราจังหวะสามชั้น โดยทางเปลี่ยนเป็นเสมือนท่อนสองไว้ด้วย พร้อมทั้งตัดลงเป็นชั้นเดียว ครบเป็นเพลงเถา เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ต่อมาท่านได้ทำทางเปลี่ยนของท่อนที่หนึ่งและท่อนที่สองให้แปลกใหม่ออกไปอีก โดยบรรเลงต่อกันเป็นเสมือนท่อนที่สามและท่อนที่สี่ เฉพาะอัตราสามชั้นและอัตราสองชั้น ส่วนชั้นเดียวมีเพียงสองท่อนเหมือนเดิม
โน้ตเพลงลาวเสี่ยงเทียน ท่อนที่หนึ่ง บรรทัดที่หนึ่ง ลาลาลาซอลลาโดซอล ฟามี เลซอล ซอล บรรทัดที่สอง ลาซอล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 โดลาลาลาซอลลาโดซอล ฟามี เลซอล ซอล บรรทัดที่สาม ลาซอลมีซอลเลมีซอล โดเลมีเลโดลา โดลาซอลมีซอลลา โดเลมีเลโด บรรทัดที่สี่ มีเลโดมีโดเลมีเลโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเลโด ท่อนที่สองบรรทัดที่หนึ่ง เลโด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 ซอนลาซอนมีซอนเลมีซอน ลาซอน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 ลาซอนมีเลโดเล บรรทัดที่สอง มีเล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 ซอนลาซอนมีซอนเลมีซอน ลาซอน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 ลาซอนมีเลโดเล บรรทัดที่สาม มีเลโดมีโดเลมีเลโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเลโด บรรทัดที่สี่ มีเลโดมีโดเลมีเลโดลาโดลาซอนมีซอนลาโดเลมีเลโด
ก็จบกันไปแล้วสำหรับการเรียนรู้ในครั้งนี้ พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ